ค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะ ในหมวดประสาทรับรู้ค่ะ วันนี้อาจารย์สุภาจะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สีทอง1แผ่น ให้เด็กๆได้นำ สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดต่างๆ มาสร้างให้เต็มกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเราเลย ดูซิว่าเด็กๆจะสร้างได้ไหมนะคะ เอ๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มันทำไมคะ มีด้านเท่ากัน4ด้านเลย แต่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นไงคะ มีด้านเท่ากัน2คู่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูซิเราจะสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เต็มสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้อย่างไรนะคะ เด็กๆมาช่วยกันสร้างเลยค่ะ อ้าวเด็กๆดูสิคะอาจารย์สุภามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านเป็นไงคะ เท่ากัน4ด้านเลย แล้วอาจารย์สุภาก็จะมีอะไรคะ สี่เหลี่ยม ผืนผ้าเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ มีตั้งหลายสีแน่ สีเขียว สีชมพู สีขาว สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีสีทองอีกเห็นไหมคะ วันนี้เรามาลองดูซิเราจะสร้างสี่เหลี่ยม ผืนผ้าให้เต็มสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเราได้อย่างไรนะคะ เอ๊ะเราจะเริ่มจากสีอันไหนก่อนดีนะ อันนี้อันใหญ่เลยค่ะ สีน้ำเงินลองสร้างดูซิ โอ้ยสีน้ำเงิน เอาสีน้ำเงินมาใส่เข้าไปละ เป็นไงคะ โอ้ยมันยังเหลือด้านนี้ยาวมา ด้านนี้ทำไมคะ เยอะ ด้านนี้เล็กเรียวเลย ลองเอาสีของมันเองสิ เอาสีอะไรดีคะ สีทองใส่นี่สิ อุ๊ย ข้างนี้ได้แล้วค่ะเด็กๆ เต็มเลย สีอะไรใส่อีกนะ สีนี้ใส่ได้ไหม โอ้ สีนี้ใส่ได้นิดเดียวค่ะ โอ้ ยังเหลืออีกเยอะเลย เอาสีอะไรดีนะ สีอะไรดีนะ สีขาวได้ไหม อุ๊ย ได้ไหมคะเด็กๆ โอ้ ได้เลยค่ะ อาจารย์สุภาเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถนำสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันที่1สีน้ำเงิน สีทอง สีขาว แล้วก็สีเหลืองใส่ได้เต็มเลย เราจะลองอีกอันหนึ่งดีไหมคะเด็กๆ อันนี้เสร็จแล้วนะ ออกมาทางนี้ เอ๊ะ เราเอาสีอะไรนะ สีอะไร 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 สีอะไรนะ สีอะไรนะ เราลองเอาสีสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยกันเลยดีไหมคะ เอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวเลยค่ะ เหลืออีกเยอะนะคะ เราเอาสีอะไรดีคะ สีน้ำตาลได้ไหม สีน้ำตาล โอ้ ข้างนี้เต็มแล้วค่ะหนึ่งข้าง แต่ยังเหลือเศษนี้นะคะ เอาสีอะไรอีกคะ อันนี้เป็นกระบวนการแก้ปัญหานะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ อันนี้จะเอาสีอะไรนะ สีอะไรดีนะ สีม่วงใส่ได้ไหม โอ้ สีม่วงก็ใส่ด้านนี้ได้ค่ะ แต่มันเหลือเศษนะคะ เศษนี้จะใส่สีอะไรได้คะ สีชมพูได้ไหมคะ สีชมพู โอ้ ได้แล้วค่ะ สีชมพูเหลืออีกนิดหนึ่งนะคะ เอ๊ะ อันนี้จะเท่ากับสีอะไรนะ สีชมพูของมันเองได้ไหม โอ้ย เด็กๆได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกระบวนการในการแก้ปัญหานะคะ เราต้องวางให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อาจารย์สุภาสร้างได้แล้วค่ะ โอ้ยแต่มันไม่เรียบร้อยเลยค่ะ เราจัดให้มันหน่อยนะคะ เราสามารถแก้ปัญหานะคะ โดยการนำสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเล็กๆ มาสร้างให้เต็มอะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอันใหญ่ของเราได้แล้วค่ะ เด็กๆลองไปดูนะคะ แก้ปัญหาดูว่าเราจะทำการแก้ปัญหาของสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราลองมาแก้ปัญหาโดยการวาดรูปดีไหมคะ จากสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างในสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้จริงไหมจากการวาดภาพ นอกจากการนำสิ่งของหรือวัตถุมาวางเรียงกันค่ะ เราไปเจอกันนะคะเด็กๆ กระบวนการแก้ปัญหาค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆทำไมคะ ได้รู้จักรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รู้จักรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความคิดนะคะ แก้ปัญหาในการสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เต็มสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เด็กๆถ้าไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้เด็กๆก็สามารถวาดได้ค่ะ วาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างในสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วเราก็ระบายสีได้นะคะ แต่วันนี้ลองมาช่วยอาจารย์สุภาแก้ปัญหาหน่อยนะคะ ว่าเราจะนำสี่เหลี่ยมผืนผ้าใส่เข้าไปให้เต็มสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้อย่างไร มาช่วยอาจารย์สุภาหน่อยค่ะ